สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เราต้องรอด Daily นะคะ จันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ เวลาประมาณ1ทุ่มตรงนะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นอัดเทปนะคะ แต่ว่าก็อาจสักประมาณเนี่ย6โมงเย็นแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอดีเดินทางมาต่างจังหวัดพยายาม test ตัวอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ในการไลฟ์แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ work นะคะ ก็เลยขออนุญาตเป็นอัดเทปแล้วกันเนาะจะได้ไหลลื่นนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่ 23 กรกฎาคม 2562 มี 4-5 ประเด็นมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ มาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องของตลาดเกิดใหม่นะคะ หรือว่า emerging market นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีคำเตือนนะคะจากที่ปรึกษาเศรษฐกิจของผู้นำสิงคโปร์ค่ะ บอกว่าเศรษฐกิจของตลาดเกิดใหม่ตัว emerging market เนี่ยมีแนวโน้มนะคะที่จะใช้เวลานานทีเดียวกว่าการขยายตัวจะสามารถกลับมาได้ในระดับก่อนที่จะเกิดโควิด -19 นะคะ เรื่องนี้เป็นคำเตือนที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ทั่วโลกเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ The Great Depression เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เองเนี่ยผู้ที่เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจของนายกสิงคโปร์ออกมาใช้คำว่า จากเดิมเนี่ย emerging market มันมาจาก emerge นะที่แปลว่าใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าความเสี่ยงของบรรดา EM เหล่านี้เนี่ยก็คือจะกลายเป็น submerge มากกว่า ก็คือจะจมดิ่งลงจะไม่ใช่เศรษฐกิจที่ จะเติบโตได้เป็นตลาดเกิดใหม่อีกต่อไปนะคะ ปัญหาก็มาจาก 2 ประเด็นหลัก ประเด็นแรกเลยคือภาคการส่งออกนะคะที่ ได้รับการกดดันนะคะจากบรรดาพวกรักชาติต่างๆนะคะทำให้ดูเหมือนว่าการส่งออกนับจากนี้ไปน่าจะขยายตัวได้ในขอบเขตที่จำกัดกับประเด็นที่2เลยนะคะก็คือเรื่องของจะมีคนที่ว่างงานเนี่ยจำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวเลขการว่างงานก็จะมี2ส่วนด้วยกันส่วนที่มีรายงานเป็นตัวเลขออกมา กับส่วนที่ไม่มีตัวเลขรายงานออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเขามองว่าน่าจะเกิดขึ้นทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่ได้เกิดเฉพาะตลาดเกิดใหม่หรือว่า emerging market อย่างเดียวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ที่ปรึกษาเศรษฐกิจสิงคโปร์เขาแนะนำก็คือบรรดาสถาบันระดับชาตินะคะ อย่างกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยต้องเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แล้วก็จะต้องผลักดันเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้จากวิกฤตโควิด -19 นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย World Bank เองก็ออกมาคาดการณ์เหมือนกันนะคะว่า emerging market เนี่ยถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีโอกาสที่จะติดลบครั้งแรก ในรอบกว่า 6 ทศวรรษหรือกว่า 60 ปีด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยก็จะเผชิญกับหลายปัจจัยทีเดียว และหนึ่งในความเสี่ยงที่น่ากลัวคือเรื่องของอัตราการที่มีคนยากจนเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะประเทศบรรดาด้อยพัฒนาต่างๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของหนี้เสียก็น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าหนี้เสียก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือทำยังไงให้ emerging market เนี่ยไม่กลายเป็น submerging นะคะ จากเศรษฐกิจที่ควรจะเป็นเศรษฐกิจเกิดใหม่เป็นตลาดที่ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มสดใสนะคะ กลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโต ไม่พลิกกลับด้านไปเป็นประเทศที่จมดิ่งเหวไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จาก emerging เป็น submerging ขึ้นมาเนี่ยจะกระทบไม่ใช่กับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างเดียว แต่ว่าจะกระทบกับประเทศอื่นทั่วทุกมุมโลกด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง G20 ก่อนหน้านี้ก็คุยเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีการเลื่อนระยะเวลาในการชำระหนี้ของประเทศที่เป็นประเทศยากจนออกไปอีกด้วยนะคะ ซึ่งเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเลื่อนออกไปอีกหรือไม่อย่างไร เพราะดูเหมือนว่ายังไม่ได้ฟื้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ในขณะที่กราฟิกที่เราจะพาไปดูก็คือคาดการณ์ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเดี๋ยวไปดูกัน กราฟิกนี้นะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เดือนเมษายนเนี่ย IMF เขาก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะติดลบแค่สีแดงคือประมาณสัก 3% เท่านั้น แต่พอ 2 เดือนผ่านไปเดือนมิถุนายนนะคะ IMF ก็ลดคาดการณ์ไปอีกนะคะ ว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะติดลบหนักถึง 4.9% ก็คือตรงกราฟสีเหลืองนั่นเองนะคะทำให้สิ่งที่หลายฝ่ายรอจับตาก็คือจะมีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ตามนะคะ อดีตผู้ว่าธนาคารกลางของอินเดียนะคะ ราจานที่เมื่อวานนี้เราก็อธิบายมุมของเขาไปนะคะ ล่าสุดเขาก็ออกมาพูดอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือพูดใน ช่วงเดียวกันเนี่ยบอกว่าปัญหาหนึ่งเลยของบรรดา emerging market ก็คือปัญหาหนี้ที่สูงขึ้นนะคะ เป็น sky rocket เลย แล้วก็จะทำให้ตัวหนี้ต่อ GDP ปรับตัวสูงขึ้นไปด้วย นั่นคือประเด็นแรกนะคะ ทีนี้ไปดูข่าวที่ 2 กันดีกว่านะคะ ข่าวที่2เนี่ยพาไปฟังมุมของ Jack Ma บ้างนะคะ Jack Ma เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทนะคะ ทุกครั้งที่ออกมาพูดก็ถือว่าจะต้องมีคนฟังเสมอครั้งนี้ เขาไม่ได้พูดเองค่ะ แต่ว่าทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยคาดกันว่ามันเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างแหละจาก Jack Ma มายังบรรดา Start Up จีนนะคะที่มีจำนวนมากทีเดียวนะคะว่าจงเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นซะเพราะว่าเรากำลังจะได้เห็น IPO ที่เป็นอีกหนึ่ง IPO หน้าประวัติศาสตร์ก็คือ Ant Group นั่นเองนะคะ เป็นบริการที่เป็น Financial Service บริการภาคการเงินนะคะที่ใหญ่มหึมาทีเดียวนะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้อาลีบาบาของ Jack Ma นั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามพอ Ant Group เนี่ยเขาจะเข้า list ใน 2 ตลาดนะคะ คือตลาดหุ้นฮ่องกงกับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยก็ทำให้คาดการณ์ว่าทั้ง 2 ตลาดนี้มูลค่าเนี่ยน่าจะมหาศาลทีเดียวอย่างฮ่องกงคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดเนี่ยนะคะน่าจะไปแตะอยู่ที่กว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนในเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยก็คาดว่ามูลค่าอาจจะมากกว่าในตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งจริงเขามี Start Up มากมายทีเดียวค่ะ กว่า 100 แห่งที่มูลค่าเนี่ยเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเกิน 1 billion ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Titi ก็เลยทำให้คาดการณ์กันว่าบรรดา Start Up ต่างๆเนี่ยนะคะพอเห็น ตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลจากการที่บริษัทเข้าไป list เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เป็นแรงจูงใจสำคัญ หรือว่าอาจจะเป็นนัยหนึ่งที่ Jack Ma กำลังส่งสัญญาณมาให้ Start Up เหล่านี้ก็ได้นะคะโดย CIO ของทาง Adam Asset Management นะคะบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีไทม์ไลน์ของมันนะคะ ตอนนี้เนี่ยสภาพคล่องล้นทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพของทั้งตลาดหุ้นจีนกับตลาดหุ้นโลก ดูเหมือนว่าเผชิญกับความเสี่ยงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามพอเหล็กมันร้อนก็ไม่มีใครไม่อยากตี ทุกคนก็ตีเหล็กตอนร้อน หุ้นขึ้นเพราะว่าสภาพคล่องแบบนี้นะคะ ก็เลยดันให้ภาพการลงทุนนั้นหอมหวนให้หลายคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าดูบริษัทที่ raise fund จากฮ่องกงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะมูลค่ารวมเนี่ยประมาณสัก 36,000 ล้านบาท และถ้ามีเจ้าแอนเนี่ยนะคะเข้าไป list นะคะไป raise fund อีกเนี่ยนะคะมูลค่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะจากเดิม 36,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะคำถามก็คือ Greater China อย่างเช่นในตลาดฮ่องกงเนี่ย พอที่จะรับเขาเรียกว่าเป็น flood of listing นะคะคือจำนวนของบริษัทจดทะเบียนที่เข้ามา list มาระดมทุนเนี่ยมหาศาลขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปดูแล้วนะคะ คาดว่าจะมีหุ้นอีกประมาณกว่า 10 ตัวด้วยกันนะคะ ที่เตรียมจะมา list ในตลาดหุ้นฮ่องกงทั้งไป่ตู้ Ctrip ByteDance ตี้ตินะคะ แล้วก็ตัว TikTok เป็นต้น ซึ่ง UBS เองก็บอกด้วยว่า 12 เดือนข้างหน้าก็อาจจะมีถึง 42 บริษัทจีนนะคะ ที่จะเข้าไป list อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกง แล้วก็จะสร้างมูลค่าอีกถึง 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันต่อนะคะไปดูประเด็นที่ 3 กันบ้างค่ะ ผลสำรวจเศรษฐกิจนะคะของทางฝรั่งเศส เยอรมนีแล้วก็มีการพบว่าความเชื่อมั่นนะคะของประชาชนเนี่ยดีขึ้นค่ะ โดยรอยเตอร์ออกมารายงานนะคะว่าทั้งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกับภาคธุรกิจนะคะของฝรั่งเศสกับเยอรมนีดีขึ้นนะคะจาก 2 ปัจจัยหลักด้วยกัน ปัจจัยแรกก็มาจากแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ กับปัจจัยที่ 2 ก็คือเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มที่จะลดลงค่ะ มาดูเยอรมนีก่อนนะคะ เยอรมนีเป็นพี่ใหญ่ในทวีปยุโรปทีเดียวนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการสำรวจนะคะแล้วก็พบว่าตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยนะคะดีขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าไปดูว่าเหตุผลที่ทำให้ดีขึ้นมาจากอะไร ก็ต้องดูว่ามาจากมาตรการของภาครัฐเป็นหลักเลยค่ะ อย่างเยอรมนีเนี่ยประกาศลดภาษีที่เป็น value added tax ภาษี VAT นะคะภาษีมูลค่าเพิ่มไปนะคะทำให้ทางด้านของรัฐบาลต้องแบกต้นทุน 20,000 กว่าล้านยูโรทีเดียว แต่ว่าก็ช่วยให้ผู้บริโภคมั่นใจในแง่ของเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าไปดูตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยนะคะจากเดิมที่ติดลบ 9.4 ในเดือนกรกฎาคมนะคะก็ติดลบน้อยลงมาอยู่ที่ 0.3 เท่านั้นเองในเดือนสิงหาคมนะคะเยอรมนีก็เลยมองว่าเศรษฐกิจก็น่าจะพอฟื้นตัวได้แหละถ้าดูความเชื่อมั่นที่ค่อยๆดีขึ้นแม้ว่าจะยังเป็นลบอยู่ก็ตามส่วนฝรั่งเศสนะคะก็เป็นหนึ่งพี่ใหญ่ในสหภาพยุโรปเองนะคะความเชื่อมั่นในเดือนกรกฎาคมนะคะข้อมูลจากทาง INSEE Official เนี่ยบอกว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนมิถุนายนที่ 78 มาเป็น 85 ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็มีการคาดการณ์จากรัฐมนตรีคลังฝรั่งเศสด้วยบอกว่าปีนี้แม้เศรษฐกิจจะติดลบหนัก 11% แต่ปีหน้าคาดว่าจะบวกขึ้นได้นะคะถึง 8% แล้วก็ฟื้นกลับมาเท่ากับช่วง pre-covid ได้ในปี 2022 ด้วยนะคะอ่ะก็รอลุ้นกันละกันเนาะ ส่วนประเด็นสุดท้ายวันนี้พาไปดูเกาหลีใต้กันนะคะเพราะว่าเกาหลีใต้เองเศรษฐกิจก็ชะลอทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญดูเหมือนว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเกาหลีใต้กำลังเข้าสู่ภาวะ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยเนื่องจาก GDP ติดลบ 2 ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะคะไตรมาสแรกติดลบไปไตรมาสนี้ติดลบต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันนะคะกราฟิกนี้นะคะจะสะท้อนภาพของ GDP เกาหลีใต้นะคะที่สะท้อนตั้งแต่ปี 2015 ที่ผ่านมานะคะเป็นรายไตรมาสเนาะโดยในปีล่าสุดเนี่ยปี 2020 ไตรมาสแรกก็ปรับตัวลงมากว่า 1% นะคะส่วนไตรมาสที่2เนี่ยที่เพิ่งรายงานออกมาเลยคือติดลบไปอีก 3.3% พอติดลบ2ไตรมาสติดกันก็เท่ากับเป็นช่วง recession เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะถามว่าติดลบมากน้อยแค่ไหนนะคะในไตรมาสที่2เนี่ยที่ติดลบ 3.3% ถือว่าเป็น quarter ที่แย่ที่สุดนะตั้งแต่ปี 1998 ทีเดียวนะคะแล้วก็การติดลบ2ไตรมาสติดกันในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ปี 2003 ค่ะ ส่วนตัวเลขรายละเอียดปลีกย่อยนะคะอย่างเช่นเรื่องของภาคการส่งออกนะคะก็ติดลบถึง 16.6% แย่ที่สุดนะตั้งแต่ปี 1963 เลยนะคะส่วนการนำเข้าก็ติดลบ 7.4% การบริโภคในประเทศก็ติดลบไป 1.4% นะคะนั่นคือภาพรวมนะคะของข่าวที่นำมาฝากกันในช่วงแรกทีนี้ไปดูเรื่อง personal finance กันบ้างอย่างที่บอกไว้นะคะว่าก็จะชวนคุยกันทุกวันแหละเพื่อจะได้พอเข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้บ้างนะคะวันนี้ ชวนมาคุยเรื่องบ้านกัน ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นเขาขายบ้านนะคะก็จะมีพวกแบบโปรโมชั่นนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยราคาบ้านถูกถูกแต่เราก็ลืมดูมิติอื่นไปจนทำให้สุดท้ายแม้ราคาบ้านจะถูกแสนถูกแต่สุดท้ายกลับจ่ายแพงกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปดูกราฟิกนี้กันค่ะกราฟิกนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าเป็นคน2กลุ่มกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะคะถามว่าใครซื้อบ้านถูกกว่ากันเดี๋ยวเฟิร์นให้ดูกลุ่ม A ก่อนกลุ่ม A เนี่ยก็เป็นคนที่ดูเหมือนว่าบ้านจะราคาแพงหน่อยคือบ้านเนี่ยราคาประมาณสัก4ล้านบาทนะคะแต่ว่าประเด็นที่หลายคนไม่ค่อยดูนอกจากราคาบ้านก็คือเรื่องของดอกเบี้ยค่ะดอกเบี้ยผ่อนชำระเนี่ยนะคะของกลุ่ม A เนี่ยนะคะเฉลี่ย 4% ต่อปี แต่ถ้าเราไปดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม B ค่ะ ที่เขาบอกมีโปรโมชั่นส่วนลด 500,000 บาทเอาเท่ากับบ้านจ่ายแค่3 ล้าน 5ใช่ไหมคะ เราก็นึกว่าถูกกว่าแต่แล้วค่ะ ดอกเบี้ยกลับเป็น 6.5% ต่อปีนะคะ สูงกว่ากลุ่ม A เป็นไหนๆนะคะ แม้ว่าระยะเวลาผ่อนเท่ากัน แต่อย่าลืมค่ะว่าผ่อนต่องวดเนี่ยคนที่ดอกเบี้ยสูงต้องจ่ายแพงกว่านะคะ จากที่ควรจะจ่ายแค่ 19,000 ก็กลายเป็นจ่าย 22,000 เพิ่มขึ้นมาตั้ง 3,000 บาทนะคะ และสุทธิดูราคาบ้านสิคะ ราคาบ้านเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะถูกกว่าในส่วนของกลุ่ม B นะ แต่ถ้าไปรวมดอกเบี้ยอีก4 ล้าน 4เพราะว่าเฉลี่ยดอกเบี้ยสูงกว่าเนี่ยนะคะ สุทธิแล้วเนี่ยราคาบ้านรวมเกือบ 8 ล้านนะคะ ขณะที่กลุ่ม A เนี่ยราคาบ้านเพียงแค่6 ล้าน 8เท่านั้นเองถ้ารวมดอกเบี้ยแล้วนะคะอย่างไรก็ตามนั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าเวลาเราซื้อของหรือว่าใช้สินค้าบริการอะไรก็ตามแต่อย่าดูมิติเดียวนะคะ ราคาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราต้องดูสิ่งที่ตามมาด้วย เช่น ภาระการผ่อนต่อเดือน ภาระดอกเบี้ยนะคะ แต่บ้านเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ควรที่จะใช้ดอกเบี้ยของแบงก์ใดแบงก์หนึ่งยาวไปเลยนะคะ 3 ปีก็ควรรีไฟแนนซ์แม้ว่าจะมีต้นทุนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วอาจจะถูกกว่าการที่เราปล่อยให้ดอกเบี้ยรันไปตามปกติก็เป็นได้นะคะ วันนี้ก็เลยพามาฝากกันหอมปากหอมคอนะคะ ก็ทักทายคนขอนแก่นด้วยวันนี้มางานที่ขอนแก่นก็เจอคนขอนแก่นหลายคนน่ารักนะคะ มาพูดคุยกันแล้วก็บอกรอติดตามไลฟ์ก็เลยบอกไปว่า วันนี้ก็ไลฟ์นอกสถานที่ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะพรุ่งนี้ไม่เจอกันเนาะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ